ก็มีอาจารย์ทองเท่า พ่อครูสิทธิยาภิรัตน์ แล้วก็มาอาจารย์คง แล้วก็มาตาหลวงคม โอ้เกือบ5 รุ่น แต่ที่นี่ก็ถือว่าดั้งเดิมนะสืบทอดจากอาจารย์คงเลย สายตรงอยากรู้ว่าสมัยที่อาจารย์คงท่านทำพิธีอ่ะ ท่านทำแบบนี้เป๊ะเลยไหมครับหรือ
แบบนี้เหมือนกันเหมือนกันหายาก็เหมือนกันสูตรเดียวกัน
แบบนี้เลย ครับ
ถ้าไม่ได้สูตรนั้นไม่ใช่วัดเขาอ้อไม่ใช่วัดบ้านสวน
แต่บางตัวก็ไม่มีหาไม่ใช่ว่าหาง่าย
ก็แต่ที่มันหาไม่ได้ก็ต้องการที่จะให้ครบมันนี่ที่หากันตั้ง2 เดือน2 เดือนหาจริงจาจารี ที่มากที่สุดก็คือ มลพิษปนกันไม่รู้ยาเลยต้องมาเคล้ากันเข้ากัน แล้วต้มเอาน้ำมัน สายน้ำ3 ส่วน
ครับ
ต้มให้เหลือ1 ส่วนเอา1 ส่วนนี้มาหุงข้าวเหนียวดำ แล้วก้อนเจ้าก็ต้องลงอากา
สามก้อน
3 ก้อน แล้วไม้กวนไม้พายก็ต้องลงอากา
ครับ
หม้อก็ต้องลงอากาหลวงไม่ได้ลงแต่ว่าช่วยแกทุกอย่าง
อ๋อไม่ได้ลงไปแช่แต่ช่วยทำพิธี
อย่างนี้ด้วย นี่แกเตะตรงนี้เต้นหัวตรงนี้เต้นตรงนี้
แล้วต้องลองไหมครับฟัน
ลองได้อาจารย์ชุมลองเชือดคอเลย
โอ้ยังไงครับเอานี่แล้วมีดกรีด
นั่นเนี่ย
แล้วก็ไม่เข้า
มันไม่ก้าวเลยก้าวกับแกนี่แกตายแล้ว
ความขลัง
<laughs> อย่าไปควันกันก่อนนะ
นี่เป็นพรีเซนเตอร์ได้
<laughs> อย่าไปควันกันก่อนนะ
เอาให้เสร็จก่อน
<laughs>
ก็3 วัน
แช่7 วัน 5 3 วันไม่ได้
เอาไม่ได้ต้อง7
ต้อง5
ต้อง5ขึ้น
ไม่5ก็7
ไม่ได้แช่ชั่วโมงเดียวขึ้นไม่ได้
5 กับ 7ไม่ได้
ไม่ได้ แล้วก็กินด้วยในคนที่ไปนอนเจ้ยน
ไม่ใช่ออนเซ็นเนาะ
ต้องกินกันไปทางภายในด้วย
มันขมคอ
ก็คน มันกลมนะยานี่แต่ว่าที่มันอ้วกกันบางคน มันมีอะไรอยู่ข้างในี
ของไม่ด
เป็นคนถูกไป
คุณใส
ถูกคุณใสมาผู้หญิงถ้าถูกคุณใสก็แสดงอาการ
สำรอกออกมา
ผู้ชายก็ต้องให้พวกที่มีสักกันหนังเสือสักให้ได้สักยันเสือยัง
ของขึ้น
ต้องขึ้น
ครับ
แต่ว่าต้องเอาลงถ้าเอาไม่ลงไม่ได้มันจะเต้นอยู่ทางนั้นเหนื่อย
ที่ผมได้ยินมาว่าเวลาถ้าเสื่อมเนี่ยผิดผู้ผิดเมียใครน้ำจะไหลน้ำมันจะไหลออกจากตัวนี่จริงไหม
ก็จริงต้องนั่งกระโยงอย่างนี้นั่นเหยียบนะเหยียบเหล็กกล้า
ชันขึ้นมาอย่างนี้
นี่เหยียบเหล็กกล้าเป็นเหมือนตารกที่ในท้องนั้น
ครับ
อย่าง ทีนี้เหยียบเหล็กกล้าแล้วก็เหยียบหนังเสือ
เสือครับแล้วก็มีหนังหมีปิดที่หัว
นะ แล้วก็หนังหมีปิดหัว
ครับ
เพราะว่ามะมะอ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 ุมะมะอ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 ุแล้วกลืนพอแล้วต้องรูปไปทางหลัง
รูปขึ้นใช่ไหมครับ
แล้วมานี้รูปขึ้นมานี่3 ครั้ง นะโมก้มมาอีกนะโม
หัวโตครับผม
นะโมนะรังนะโมพุทธายานะจารีตีนามาลาปังนาทุกังบริติเบตนวัตโกสีวัตโกสวัตโกปลวัตโกวันวัตโก
อันนี้ผมขอเลยได้ไหมครับเนี่ย ขอบพระคุณครับผม
จะตามรอยอาจารย์คง จะทำเหรียญแจกก็จะทำพระแจกสักแสนองค์
โอ้ดีเลยครับรีบทำเลยครับชายแดนกำลังปั่นป่วน
ว่า โอ้มันทำไม่ทันเลย และ70วัดบ้านสวนครบ500 ปี
ครับ
ตาหลวงจะปั้นรูปพ่อท่านสมภารโนโบ
ครับ
หน้าตักตักห้าว่า
โอ้
นี่แกเป็นผู้ตั้งวัดมาพ่อท่านโนโบมาจากเขาอ้อ
ดั้งเดิม
ดั้งเดิม
ครับ
แล้วก็จะปั้นรูปไว้
เดี๋ยวก็เสร็จครับ
เผื่อว่าใครตกตัวกว่าหรือว่า มีศีลมากกว่าทำสวยได้แต่ทำไอ้นี้ด้วยเขาไปเท่าไหร่
โอ้อย่างนี้เดี๋ยวก็เสร็จครับ
นี่
เดี๋ยวจะบอกคุณ FC ให้มาช่วยครับ
กับโป้งเปิดไปดูหัวอยู่กับลูก
ครับ ตกใจ
ตกใจตัวเองเป็นลม หัวก็ไปทางไหนไม่รู้จากนั้นแหวนนี้แหวน มันกันสัตว์พิษ
สาม
กันสุนัขมาวิ่งมาถึงยกมืออย่างนี้กราบตรงนั้นเลยนี่ สุนัขใหญ่ๆแหวนปีโรธจะตายได้ไม่ได้ไปเปลี่ยนกันเอง
ทองแท้ไหม
ตองเต้งามห้ามจำนำ
ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้
กราบ เขาทำบุญร่วมกันเลย
ขอบพระคุณครับนมัสการ
กับพ่อ